โอลีเสมอกิจ เกษตรกรจากจังหวัดชลบุรี ที่ทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ โดยยึดหลักแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งในแปลงจะมีการปลูกพืชผักหลากหลายชนิด อย่างผักกวางตุ้งดอก กวางตุ้งใบ ขึ้นช่าย ใบเตย ปลูกไม้ผล อาทิ ชมพู่ กล้วย ขุดบ่อน้ำเพื่อเลี้ยงปลา และเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้ง ซึ่งหากบอกว่าแปลงเกษตรบนเนื้อที่ 5 ไร่เศษแห่งนี้ ตั้งอยู่ใจกลางเทศบาลเมืองชลบุรี รายล้อมด้วยตึกรามบ้านช่อง และรถยนต์ขวักไขว่ เชื่อว่าหลายคนจะต้องแปลกใจ และต้องทึ่งในความสามารถของเขาเป็นอย่างมาก ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำการเกษตรในชุมชนเมือง และอนุรักษ์ให้พื้นที่แห่งนี้คงไว้ เพื่อรักษาความสมดุลของพื้นที่สีเขียว ทางสถานีพัฒนาที่ดินชลบุรี จึงได้เข้ามาสนับสนุนส่งเสริม แต่งตั้งให้โอลีเสมอกิจ เป็นหมอดินอาสา และจัดตั้งพื้นที่การเกษตรของเขา เป็นแหล่งเรียนรู้การพัฒนาที่ดินด้านต่างๆ เพื่อให้เกษตรกรรายอื่นๆ ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และนำไปปฏิบัติใช้ได้เอง
ครับสถานีพัฒนาที่ดินชลบุรีนะครับก็ได้มาสนับสนุน พื้นที่โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของลุงโอลีเสมอกิจนะครับซึ่งพื้นที่ของท่าน ตั้งอยู่ที่ใจกลางอำเภอเมืองชลบุรีนะครับซึ่งต้องเป็นพื้นที่ทำการเกษตรที่เหลือน้อยเต็มทีและหายากนะครับในพื้นที่นี้จะล้อมไปด้วยตึกรามบ้านช่องนะครับแต่ท่านก็ยังรักที่จะทำการเกษตรนะครับสถานีก็ได้เล็งเห็นนะครับว่าเกษตรกรรายนี้มีความมุ่งมั่นนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะทำการเกษตรโดยรักและหวงแหนพื้นที่ดินของตนเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่มีพื้นที่ เกษตรนะครับอยู่ ในเมืองไม่ใช่เรามองไปทางไหนเห็นแต่ตึกรามบ้านช่องเรายังเห็นสีเขียวของ พืชพันธุ์ต้นไม้นะครับสถานีก็เลยต้อง มาส่งเสริมทางลุงโอลีนะครับ
ภายในพื้นที่จะมีการสาธิตการทำปุ๋ยหมักเพื่อไว้ใช้เอง มีการสอนทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษวัสดุเหลือใช้ในไร่นา ด้วยนวัตกรรมสารเร่งซุปเปอร์พอดอของกรมพัฒนาที่ดิน และการอบรมให้ความรู้เรื่องการพัฒนาดินในด้านต่างๆ ซึ่งจากการดำเนินงานในปัจจุบัน ถือว่าได้รับความสนใจทั้งจากหน่วยงานราชการอื่นๆ และเกษตรกรเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินชลบุรียังได้เข้ามาส่งเสริมให้พื้นที่ของเขาเป็นแปลงสาธิตการปลูกพืชปุ๋ยสดอย่างต้นปอเทืองเพื่อไว้ไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสดช่วยในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินและลดการเผาตอซังอันเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัญหาดินเสื่อมโทรม ที่นี่จึงกลายเป็นแหล่งเรียนรู้การพัฒนาที่ดินอย่างครบวงจร จึงถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวเมืองชลบุรีอย่างเต็มภาคภูมิ
ก็กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาสนับสนุน คือก็ทำให้ปลูกพืชผักดี สอนทำน้ำหมัก แล้วก็เอาปอเทืองถั่วพ้ามาให้เราปรับปรุงลงดิน คือเขาก็เอาดินไปวิจัย กรมพัฒนาที่ดินก็เอาไปวิจัย แล้วก็เอาปอเทืองมาให้ปลูก ก็ทำให้ปลูกผักดี ข้าวดี ปีที่แล้วก็ข้าวงามปุ๊บดีเลยครับ คือจะบอกเกษตรกรว่าใช้น้ำหมักปุ๋ยหมักเนี่ยใช้ปุ๋ยแห้งหรือปุ๋ยน้ำก็แล้วแต่ คือมันทำให้เราประหยัดไม่ทำให้ดินเสีย ดินฟู ก็พืชผักก็งามเหมือนที่ ใช้สารเคมีด้วยกัน แล้วก็ปลอดภัยแก่ผู้บริโภคครับ
สิ่งเหล่านี้จึงสะท้อนถึงการทำการเกษตรว่าสามารถทำได้ทุกพื้นที่ ไม่เว้นแม้กระทั่งใจกลางเมืองที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยว ทั้งยังเป็นการสะท้อนถึงการบูรณาการ การทำงานร่วมกันของเกษตรกร และกรมพัฒนาที่ดิน ที่มุ่งหวังให้เกษตรกร รู้จักลดต้นทุนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต รู้จักการพึ่งพาตนเอง รู้จักการบริหารจัดการทรัพยากรในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันจะเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไป